แกรม FMD คืออะไร ทำไมลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ยังสามารถทานอาหารได้ครบ 3 มื้อ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอ 6 ข้อเสียของการทำ IF หรือการอดอาหารเป็นช่วงเวลา อย่าลืมกลับไปย้อนดูกันนะครับ หมอทำวิดีโออธิบาย 6 ข้อเสียของการทำ IF ไว้ให้แล้ว โปรแกรม FMD มาจากคำว่า Fasting Mimicking Diet หรือโปรแกรมจำลองการอดอาหาร โดยที่เราไม่ต้องอดอาหารจริง หมอเอามาจากดรวอลเตอร์ลองโกจาก USC หรือ University of Southern California มีหลักง่ายๆ ให้ทำตามได้ 5 ข้อ ข้อ 1 จำกัดแคลอรี่ 75%ที่ร่างกายต้องการต่อวัน หรือประมาณ 770-1,100 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ข้อ 2 เน้นโปรตีนจากพืช ถั่ว หรือเมล็ดธัญพืช ข้อ 3 จำกัดคาร์โบไฮเดรต เน้นค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่นทานข้าวกล้องแทนข้าวขาว ข้อ 4 ทำ 3 ข้อแรก 5 วันติดกันภายใน 1 เดือน ข้อ 5 ทำต่อเนื่อง 3 เดือนติดกัน จากงานวิจัยพบว่าโปรแกรม FMD สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุด ดีกว่าการทำ IF ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ และยังช่วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ได้ด้วย ที่สำคัญยังทานได้ครบทั้ง 3 มื้อ โดยไม่ต้องอดอาหาร เพื่อนๆสามารถทานอาหารตามหลัก 5 ข้อ หรือใช้อาหารเสริมทางการแพทย์ที่มีการจำกัดแคลอรี่ แต่ได้สารอาหารเต็มที่ เป็นตัวช่วยในการเข้าโปรแกรม FMD ก็ได้นะครับ ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ หมอจะได้ทำวิดีโอแชร์ความรู้อื่นๆให้อีก และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ